บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากเนรสมิงพระพุทธคุณังอากเนรสมิงพระธรรมเมตังอากเนรสมิง พระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัมภทานังสัมภลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัมภลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธรรมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพทานังสัมภลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัญจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัญจิมรสมิง พระธรรมเมตังปัญจิมรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัมภะทะนังสัมภะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงพระธรรมเมตังพายัพรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัมภะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัมภะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ